นักเรียนมาแล้วความเคารพ
อ่าเดี๋ยวจะเพิ่งเอาเก็บแม่แม่ขึ้นก่อนลูก สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะ วันนี้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะคะบอกเบอร์หนึ่งค่ะ เบอร์เบอร์เบอร์ เบอร์เบอร์อ้าว อ่านักเรียนเวลาทำกิจกรรมอ่ะทำพร้อมกันด้วยนะทำพร้อมกันด้วยอ่าคนนี้ลุกขึ้นสิลูกตัวใหญ่มานี่อ่า อ่า อ่านี่หนูลงมาเลยค่ะหนูลงมาเลยเนี่ยคนนี้ลงมานี่ ลุกเร็วๆค่ะไอ้คนใหญ่มาตรงนี้ อ่าเร็วๆค่ะนักเรียนค่ะเร็วๆค่ะปรบมือหนึ่ง เดี๋ยว หนูครูให้หนูมานั่งตรงนี้ค่ะ มานั่งนี่ค่ะ สโลแกนประหนึ่งค่ะ บางคนยังไม่ตื่นเลยค่ะ เอาใหม่ค่ะสโลแกนประหนึ่งค่ะ หยุดหยุดในสามเดือนถึงจะนำมือออกเนี่ยมันไม่พร้อมกันเห็นไหมคะไม่น่ารักค่ะ เอาใหม่สโลแกนประหนึ่งหนึ่งสองสาม พร้อมหรือยัง เราจะมาเขียนตามคำบอกวันนี้ เราจะมาเขียนตามคำบอกเอาคำที่ง่ายๆเป็นคำที่สะกด ตรงตามมาตรา ง่ายๆเลยนะคะวันนี้ตรงตามมาตราเลยคำที่หนึ่งเขียนคำว่าไข่เป็ด สะกดดังๆค่ะ นี่เหรอเสียงดังลูก เอาใหม่พร้อมกันหนึ่งสองสาม อ่าหนึ่งสองสาม พอ ไม่ต้องขันแล้วค่ะไม่ต้องขันแล้ ว ไม่ต้องขันแล้วค่ะ ไม่ต้องขันแล้วนะคะ ไข่เป็ดเสร็จหรือยังคะ เอกับอา เออาคืออะไร พวกเรามาเรามาช่วยกันช่วยกันทำโรงเรียนให้น่าอยู่ เก็บขยะให้ไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดีพอค่ะ เหมือนกับว่านักเรียนไม่ active ไม่ active เลยค่ะ คะแนนเต็มสิบได้สอง คะแนนเต็มสิบได้สองค่ะเมื่อกี้ เพราะว่านักเรียนไม่ไม่ไม่ร่วมกิจกรรมเลย บางคนก็ง่วงนอน เอกับอา พวกเรามา ดังๆค่ะ ลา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  เอานั่งลงค่ะ นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ อ่าว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง อ่าว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง การันไม่ได้ไม่ได้ อ้าว อ้าว ต่อไป เอาคำง่ายๆนะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดแทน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  เอาคำง่ายๆ น้ำเกลือ สะกดดังๆค่ะ นอนนำนำไม่โทน้ำกอรอเอือเกลือ น้ำเกลือเป็นคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรา น้ำเกลือ น้ำเกลือกอรอเอือเกลือ เออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอ เอนั้นอยู่นำหน้า อือนั้นอยู่ข้างบน ออถ้าตามไปต้น เออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เออืออเออืออ อ
เอ
เอามือชี้เลขสาม เอามือชี้ข้อสาม ถึงข้อสามแล้วนะคะ ใครเขียนไม่ถูกครูจะให้คัดสักสิบ
พ่อ
สิบ อะไรดีสิบหน้าสิบหน้าสิบหน้า ใครเขียนลายมือไม่ดีคัดสิบหน้า จนกว่าลายมือจะสวยนะคะ ต่อไปค่ะ เขียนคำง่ายๆเลยค่ะ ซุกซน สะกดคำว่าซุกซน ถ้าแจกลูกแบบนี้เต็มสิบได้สองค่ะ เอาใหม่ค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ เขียนคำว่า หน้าเอ็นดู หน้าเอ็นดู เป็นคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ หน้าเอ็นดู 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 เขียนไปเลยค่ะ ผิดถูกก็ได้แก้เองนั่นแหละค่ะ ได้แก้ประมาณสิบหน้าแหละค่ะ หน้าเอ็นดู สะกดคำว่าหน้าเอ็นดู อีกครั้งหนึ่ง เอาเขียนคำว่าอเอเอเอ็นเอ็นสระเอเอกับอาเออาสระเอชาชาชาเอกับอา
ชาชาชาเรามาเรามามาช่วยกัน เพื่อรักษาโรงเรียนให้น่าอยู่ เก็บขยะใบไม้ให้น่าอยู่
อ๋อต่อไปเขียนคำว่าไข่พะโล้
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้ เขียนมาค่ะไข่พะโล้ สะกดคำว่าไข่พะโล้ค่ะ
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
อันนี้สะกดตรงตามมาตรานะคะครูจะให้เขียนง่ายๆไข่พะโล้ใครเสร็จแล้วยกมือ คำที่นักเรียนเขียนผิดเยอะนะคะกวยจับ
กวยจับ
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 กอวัวกลัวกวยยกวย จะจะจะพอจับจะไม่มีจับ
จะ
กวยจับ
ไวจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ
กวยจับนะไม่ใช่กวยจิ๊บนะ มีบางคนเขียนกวยจิ๊บมานะ กวยจับ
เสร็จแล้วค่ะ
กวยจับ
เสร็จแล้วครับ
กวัวกลัวกลัวยอกวยไม่มีรอ กวัวกลัวกลัวยอกวยไม่ใช่กรวยจับนะ กวยธรรมดาเนี่ยกวัวกลัวสระอัวอัวเอ้ยอัวสระอัวไม่ตัวอะไรนะอัวเอ้ยอัว วอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศไม่เจอไม่สระอัวชักแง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 ชัก อัวเอ้ยอัวสระอัวไม่ตัวอะไรนะอัวเอ้ยอัว ชักแง ชัก คำที่ผสมสระอัวถ้ามีตัว สะกดเราจะทำไงนะ
ตักแม่นะคะ
อ่าตักแม่อากาศโอใครเสร็จแล้วยกมือคำต่อไปก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
อ่าเขียนคำง่ายๆหน่อยก๋วยเตี๋ยว สะกดไปลูกสะกดไปแล้วก็เขียนไปเราจะได้เขียนถูก ก๋วยเตี๋ยว
เสร็จแล้วค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปค่ะ ไหว หอวอยไหวไหวไม่ตัวไหวไหวแบบไหวแบบเนี้ย ไหว อ่าหอวอยไหวไหวไม่ตัวไหว สะกดดังๆสิลูก
โต
อ่าไม่ใช่ว่ายน้ำนะ ผู้อ่านออกเสียงไอนะคะไหว
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
คำต่อไปตั้งแต่
ตั้งแต่
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ ตั้งแต่ ตั้งแต่
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ผลไม้
ผลไม้
ผลไม้ ผลไม้
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ผลไม้
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนลูกผลไม้ ผลไม้ โอ้ ไว้สลายไม้อะไรเอ่ย สลายไม้อะไรไว้สลายไม้ มาลายสวยงามมากค่ะไหนดูสิ โอ้สวยสวยสวย ค่ะนี่เป็นผลงานของนักเรียนนะคะ ในเรื่องของการเขียนสะกดคำตามคำบอกนะคะ สอนโดยคุณครูมันตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะ อ่าขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยค่ะ อันนี้จะเป็นผลงานนักเรียนนะคะ นักเรียนก็จะเขียนสะกดคำได้ถูกต้องค่ะ ค่ะก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งประเทศเลยนะคะ ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีจิตวิญญาณในความเป็นครู แล้วก็มีจรรยาบรรณวิชาชีพครู แล้วก็ให้สามารถที่จะสร้างสรรค์พัฒนานวัตกรรม สำหรับนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ